สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อเช้าเด้อจ้ามื้อนี้ออกมาเบิ่งยายเตี้ยยายน้อยแต่เช้าจ้ายายออกมาเบิ่งยายเตี้ยเบิ่งยายน้อยแต่เช้าๆค่ะ <coughs> ออกมาหายายเตี้ยยายน้อย นี่ค่ะยายเตี้ยของเราอยู่ทางพี่จ้า ยามมื้อเช้าแดดอ่อนๆ ยายเตี้ยสวัสดีทักทายยามมื้อเช้าจ้า บางมือยายก็ออกมาบางมือตาก็ออกมาจ้ายามมื้อเช้า ถ้าบางมือก็ต้อง มาตอนสายๆแน่จักสองโมง จะสิมา ให้เรากินน้ำเข้าหลัก เข้าห่ม แต่ว่ามื้อนี้ยายเป็นคนออกมา ผูกให้กินยาใกล้สิแหลกแล้วพี่น้องใกล้สิ เป็นแล้ว ถ้าเป็นอีกจักน้อยตากับยายก็สิให้รถมาไถ ให้รถมาไถเพื่อสิ เพื่อสิปลูกกล้วยพี่น้องเพื่อสิปลูกกล้วย แต่ตอนนี้ยังยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยเพราะว่า เสียดายหญ้าแหมพี่น้อง หญ้า เสียดายหญ้า ให้ยายเตี้ยยายน้อยกินหญ้าให้แหลกก่อน แล้วเฮาจังสิเอารถมาไถ แล้วก็สิเริ่มต้นปลูกกล้วยจ้ะพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยให้ยายน้อยยายเตี้ยกินหญ้าก่อน หญ้างามพี่น้องหญ้างาม เราให้ยายน้อยยายเตี้ยกิน ให้ แปลนจักน้อยก่อนจังสิไถ แต่ที่ที่เพิ่นเซานำกันเพิ่นก็เริ่มไถแล้ว เพิ่นมาไถแล้ว ของเฮาก็น่าสิไถ หลังจากที่ของเพิ่นเพิ่นไถของเพิ่นแล้วเฮาก็สิไถคือกัน จ้างเพิ่นไถต่อมาจัก ไร่หนึ่งก่อน ไถจักไร่หนึ่งก่อนเพื่อที่ว่า เฮาสิปลูกกล้วยปลูกไปเรื่อยๆพี่น้อง ปลูกปลูก ปลูกกล้วยปลูกไปเรื่อยๆ พี่ก็เริ่มเป็นแล้วเมืองไหนที่เขากินกับเขาก็สิกินน้ำเหยียบน้ำ ไปเวลาเฮาไถ มันก็สิไถง่ายไหมพี่น้อง ก็สิได้ ไถแล้วก็สิได้ยกล่อง บางที่อาจสิยกล่องหรือ เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนว่า ยกล่องกับบ่ยกล่องอันใดสิดีก็กัน แล้วสิปลูกกล้วยไว้ให้ยายน้อยยายเตี้ยตากับยายสิปลูกกล้วยไว้ให้ยายน้อยยายเตี้ย เพราะว่า ปลูกกล้วยนี่มันสิได้ได้ใส่ทุกอย่าง ใบกะ ใบเฮากะ ตัดไว้ใส่ได้ ลำต้นกะสิเป็นของยายน้อยยายเตี้ยกินได้ เป็นหน่วยกินได้กล้วยนี่สิได้ใส่ได้ทุกอย่างตากับยายก็เลยว่าสิ ปลูกต้นกล้วยดีกว่า ดีกว่าหญ้าพี่น้องหญ้าหญ้าเฮายังหาหญ้าธรรมชาติพอได้กินอยู่ ปลูกต้นกล้วยไว้สลับให้เขากินดีกว่าว่าซั่นตาว่า ฝาก พี่น้อง แฟนคลับยายเตี้ยยายน้อยเนี่ยเด้อ ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ให้ยายเตี้ยยายน้อยเนี่ยเด้อจ้า สวัสดีจ้า